เหลืออีกเพียงสัปดาห์เดียวค่ะคดีการสลายการชุมนุมที่ตากใบก็จะหมดอายุความแต่ว่าจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้นะคะหนึ่งในบุคคลที่มีหมายจับในคดีนี้ก็คือปลัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมคนนี้เคยทำหน้าที่เป็นพลขับในเหตุการณ์วันนั้นแต่หลังจากมีหมายจับกลับพบว่าเจ้าตัวก็ออกจากพื้นที่ไปค่ะ พลตำรวจตรีนิตินัยหลังยาหน่ายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมด้วยพลตรีกรกฎผู้โชติรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เข้าพบนางรานิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในฐานะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดและนายปรีชาสะอิ่งทองนายอำเภอท่าอุเทนค่ะเพื่อเร่งรัดในการติดตามตัวนายวิษณุเลิศสงครามปลัดอำเภอท่าอุเทนคนนี้แหละค่ะที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีในข้อหาฆ่าผู้อื่นในคดีตากใบเพื่อให้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีและเข้าสู่กระบวนการของศาล นายวิษณุถือเป็นผู้ต้องหาในล็อตที่สองค่ะทำหน้าที่เป็นพลขับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการขับขนย้ายกลุ่มผู้ชุมนุมจากหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจนเหตุการณ์วันนั้นมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบแปด คน ซึ่งอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องทั้ง แปด คนเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนและศาลมีหมายจับเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมซึ่งระหว่างนั้นนายวิษณุก็ยังคงปฏิบัติราชการตามปกติจนวันที่ สิบหก ตุลาคมมีหนังสือส่งมาถึงอำเภอท่าอุเทนแต่ปรากฏว่านายวิษณุไม่ได้เดินทางมาทำงานอ้างว่าลาราชการแต่มีรายงานว่าผู้บังคับบัญชาได้ยกเลิกการลาราชการไปแล้วค่ะ
ทางท่านรองผู้ว่าซึ่งรักษาการรักษาราชการแทนผู้ว่าท่านนายอำเภอก็รับปากว่าจะดำเนินการติดตามตัวเพื่อให้เข้ามอบตัวสู่ การ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็พยายามสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาอะไรนี้ตามหมายจับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่กลับมารับราชการมาปฏิบัติหน้าที่จนขาดอายุความเนี่ย ในส่วนนี้ทางฝ่ายปกครองคือท่านรองผู้ว่าและท่านนายอำเภอก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยต่อไปในเรื่องที่ว่าการราชการครับ
นายวิษณุเลิศสงครามรับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่อำเภอท่าอุเทนแล้วก็ย้ายไปอำเภอบ้านแพงล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนก็เพิ่งจะย้ายกลับมารับตำแหน่งปลัดอำเภอท่าอุเทนก่อนจะถูกออกหมายจับในคดีตากใบ